สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายดอกหาแนวมาอ้างคนอีกแล้วบัดเนี่ยมื้อนี้เด้อมื้อนี้เด้ออันพ่อใหญ่เราซื้ออันบักแตง อันมาเฮ็ดกิมจีของเรา ยายดอกก็เลยเอาไว้หน่วยหนึ่งตำค่ะเพราะยายดอกอันติดลมแต่เมื่อวานกินตำบักหุ่งบ่ บ่อิ่ม บ่บ่อยากไออิ่มอยู่มันหังบ่คักใจค่ะโดนแล้วบัดนี้ก็เลย ตำบักแตงค่ะตำบักแตงมึงดูมีหยังเขาเอิ้นนี่อัน กระดูกกระดูกอัน ปลาหมึกพะนะคือหยังนี่แหละเอิ้นว่าเป็นค่ะมัก มันกึบกึบกึบถ้าเป็นเป็นงัวก็เอ็นงัว เป็นหมูก็เอ็นหมู แล้วก็มีตีนไก่ค่ะ ใส่กันผักก็มีซ้ำนี่นะยังมีอยู่บักบวบ บัดนี้อันบักบักบวบอันเขากล้องบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่กิน บ่กินก็บ่เอาเข้ากล้องค่ะ แนวใดกินก็เอามาเข้ากล้อง เอ้ยหันลืมถั่วพูบ่วะ ลืมบักถั่วพะนะบ่ค่ะ มันยังน้อยอยู่ค่ะ ก็เลยเก็บไว้เอาพันพร้อมเอาไว้กินน้ำถ่าเบิ่งก่อนจ้า โอ้ยมาเบิ่งยายดอกเลยเด้อผู้ใดก็ได้แซ่บอยู่เด้เนี่ย บ่แซ่บก็สร้างยายดอกแซ่บผู้เดียวก็ได้ค่ะ แต่ยายดอกเด้อสิไปแอบเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยวมื้อรุ่นยายดอกสิกินให้เบิ่งสวดสวดสวดอันว่าบ่อยากอายเด้อตอนนี้อันสามีพ่อใหญ่แล้วเราบ่สนับสนุนรักเฮ็ดเด้นี่ นี่เราไปอาบน้ำนี่ยายดอกเฮ็ดแล้วยายดอกก็สิกินข้าวกินน้ำเอาขึ้นไปกินเทิงห้องนอนพุ่นน่ะ เพราะว่าหยังรำคาญเราจมมึงกินเผ็ดหลายมึงสิเป็นอันนั้นอันนี้กูรักษาเราก็ฮักแล้วเป็นห่วงหั่นล่ะค่ะเฮาหังรำคาญเนาะ อันแต่ว่านี่ล่ะเบิ่ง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 เอ้ยเป็นตาแซ่บกว่ายายดอกบ่พะนะ นี่เอาเอาเผ็ดเครื่องเครื่องกลางๆได้นี่เอาเอาไว้บอกเอาขอเว้าจักหน่อยนึง บักพริกแห้งค่ะ คุณพริกแห้งเขาว่าแซ่บมันก็แซ่บอีหลีค่ะ โอ้ยกูสิตำแหลกตำแล้ว ต่อไปยายดอกสิกินพริกสดออกจากเบิดก็จังเอาพริกแห้งตำพริกแห้งจะแม่นโดนค่ะโดนอีหลีค่ะเมียแขนด้วยนะคะ คุณขาเมียเลย เนี่ย สดสดบ่สดก็สร้างสดสดก็คือยายดอกอะล่ะถ้าสิเอาสดก็เอายายดอกนี่ล่ะ กุ้งก็เบิดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิไปซื้อก็เอาแนวจังสิละกินมีหยังก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่ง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  <laughs> เว้าแล้วก็น้ำลายแตกขอโทษค่ะสูดน้ำลายก่อน <laughs> ห้ามหัวขวัญเด้ออดหัวขวัญไว้ก่อน <laughs> พนะคน คนเนาะคนเนาะอยากได้อยากแห้งหลายค่ะ อันเฮ็ดไว้พ่อใหญ่แล้วก็อันบ่ว่าดอกว่าแต่ว่ายามเฮาป่วยมาเราก็จม แล้วก็เป็นห่วงนั่นล่ะค่ะ ก็เลยอันลักกินลักเฮ็ด แล้วเราบ่สนับสนุนนำเราก็ว่า YouTube มีแต่ขี้ตั๋ว มันบ่ได้ขี้ตั๋วเด้ มันมีความจริงใจ มีมิตรภาพ มีหยังหลายอย่างอยู่ เนาะ มีความรู้พร้อมยายดอกเบิ่งเบิดเด้อันแม่นหมู่บ่แม่นหมู่ยายดอกก็เข้าไปเบิ่ง โอ้ยซ้ำนี่ล่ะค่ะเว้าหลายๆยายดอกเมียเมีย อันเฮ็ดเวียกมากอะเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นแล้วฮอดมาทายฮอดกับข้าวเพิ่นละเมียหลายมาฮอดก็หิวซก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  แค่นี้ล่ะค่ะ I love you ยายดอกรักทุกคนค่ะ ทุกคนก็รักยายดอกเลยเด้อบ่รักก็บ่เป็นหยังยายดอกรักผู้เดียวก็ได้ คิดดีทำดีได้ดี อันท่านเครียดให้ผู้นั้นผู้นี้แก้มปุ้งลุงเมียแก้มค่ะยายดอกเลย อันบ่อยากเครียดให้ไผซ้ำนี่ล่ะค่ะ I love you ครั้งแรกที่คลิปยาวมาก ขอบคุณนะคะ คนที่แนะนำยายดอกเฮ็ดน้ำเด้อเด้อสิมีผู้เบิ่งบ่เนาะบัดเนี่ยบายบาย